การต่อสู้ครั้งสุดท้าย เอาเลยครับผม มาแล้วฮะ การต่อสู้ครั้งสุดท้าย Let's go พูดได้ไหมเอ่ย ไม่พูดเหรอ อ๋อ อยู่อยู่ตรงนั้นนะ เจ้าเหมียวน้อย เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ นายกำลังจะไป อืม เมื่อแมวรู้สึกว่าจุดจบของชีวิตกำลังใกล้เข้ามา จากสัญชาตญาณของสัตว์ของพวกเราแล้วเนี่ย เราจะไปหาที่สงบและรอ อืม รอ แล้วก็รอ รอช่วงเวลาที่สิ่งที่น่ากลัวเข้ามาเอาชีวิตของเรา ฉันไม่แน่ใจว่าได้ยินมาจากที่ไหนกันนะ แต่แมวก็เลือกที่จะอยู่เคียงข้างสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นกันฮะ พวกเรารู้สึก พวกเขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในใกล้กับร่างกายที่พวกเขาไว้วางใจ นายกำลังพยายามจะพูดอะไรนะ <gasps> เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมล่ะ เออ โน อ๋อ เราเล่นนะ เราเล่น <laughs> หรือมีสิ่งที่สำคัญกว่ารออยู่อีกด้านอย่างนั้นเหรอ มุมมองจากด้านหลังของนายเนี่ยกำลังบอกฉันว่าใช่ล่ะ เอียงวะ สัญญากับฉันว่านายจะไม่ตายใช่ไหมล่ะ ฮะ <laughs> วัดแปลกๆ อืม แม้ว่าฉันจะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่นายสามารถพูดกับฉันเกี่ยวกับความกังวลของนายได้นะ ได้เสมอเลย ทำไมฉันถึงได้ยอดเยี่ยมอย่างนี้นะ โอ้ ไม่ได้ยินนานแล้วเนี่ย เอาเลยครับผม ต้องกลับมาแน่นอนนะจ๊ะ โอเค การต่อสู้ครั้งสุดท้ายครับผมจะเป็นยังไง อืม ลานบอสแน่นอน นี่คือจุดจบแล้วล่ะ ขอให้ทางคู่เติมเต็มสัญญาของเราฮะ มอบบอลหิมะที่เจ้ารวบรวมมา แล้วข้าจะส่งเจ้ากลับบ้านล่ะ อืม แล้วทำไงต่ออ่ะ มีดาบลงมา มันต้องตรึงเขาหรือเปล่า อืม กลับมาละ ว่ายากแน่เลย <laughs> แค่กระโดดนี่ก็จะไม่พลาดละปะโถ โอเค เดี๋ยว อืม เรียบร้อย โอเค กลับมาอีกครั้ง โอ้ย ก็ อ่า มันต้องตึงไว้ก่อนแล้วค่อยยิง ยากอยู่นะ ทำไปเล่นไป ชึบ เอ้ย ไม่ทันไปไหนก็จะระเบิดละ ระเบิดรัวๆไม่ได้กู้โลกแล้ววันนี้นะ ต้องกระโดดแล้วไปเลย แล้วไปกดโดนปุ่มเพิ่มเสียงอะไรครับเนี่ย โอเค แล้วก็ยิงได้เลยปะ เจ้ากำลังทำอะไรน่ะ เออ เอามีปีกเลยคนดราก้อนบอลมีปีก
ดูเหมือนว่า หนูพวกนั้นนะนะ บอกเจ้าทุกอย่างแล้วสินะ เจ้ารู้แล้วอย่างนั้นเลย ข้าเจ้าแล้วจะดึงความทรงจำมาจากเจ้าเอง โอ้โห ลิ้นพัน หรือว่า เจ้ามอบความทรงจำและข้าจะไว้ชีวิตเจ้ากันล่ะ สำหรับข้าแล้ว มันไม่มีความแตกต่างกันหรอกนะ สำหรับเจ้ามันแตกต่างกันอย่างมากเลยล่ะ แต่ตอนนี้เจ้าน่ะ ต้องตายแล้วล่ะ ทำไมเจ้าถึงทำให้ข้าเสียใจกันนะ
โอ้ my god บอสไฟท์เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ระเบิดเลย เดี๋ยวก่อนฮะ เรียนรู้แพทเทิร์นก่อน ชื่อ วิ โอเค สวย อือหือ โอเค มันจะพุ่ง หลบหลบหลบ อ่า ชึบ เอาเฮ้ย มันหลบยังไงวะอันนั้น เมื่อกี้กูหลบไงวะ แย่แล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้อืม เหมือนมันต้องเข้าไปใกล้ๆก่อนนะฮะ แล้วมันจะหลบได้ ชึบ โอเค สวย กระโดด เอ้ย โอ้โห เร่งสปีด โอเค ทำอะไรต่อ อะไรจ๊ะ ต่ออย่างนี้ไม่รู้ละ ไอ้ขอบขอบนี่โดนได้หรือเปล่า ไม่รู้ไง อะไรอ่ะ เอออะ โอเค จะมีสายฟ้ามา เย็บ เอ้ยเอ้ย ทำอะไรเอ่ย โดดหลบ สวย ต่อจากนี้เราก็โดดขึ้นไป อุ้ย สายฟ้าลงมาด้วย เอ้ย โอเค โอเค อุ้ย โอ้ปะโถเอ้ย อืมใจเย็นนะใจเย็นรอก่อนรอก่อน โอเคไป ตูม เข้าไปโอเค เอาเฮ้ยฟ้าผ่าไม่มีบั๊กมัน ไปได้เลยเหรอ โอเคเข้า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  สวย อิว โอเคยังไงเอ่ย อุ๊ยเปลี่ยนเป็นร่างแบล็ค <laughs> มีสองเพลงอุ๊ยอะไรอะว้า หลบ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  ชึบ โอเคโดดหลบ อือหือ ไม่ทันได้ยังไงครับเนี่ยพี่น้องประชาชี โอเค ยิง โอเค ร่างแบล็กมา รอรอก่อน ล็อก หลบแบบดิจิตอล โอเค โอเคสวย โอเค วิเกือบเมื่อกี้เออ สายฟ้ามา อุ้ยเอาเว้ยเอาแล้วอันนี้ไปไงอ่ะ โอ้มันผ่าโอ้วัด อือหือ เอาผมเพิ่งรู้นะคุณผู้ชมว่ามัน สามารถโดนโดนไอหมอกแล้วมันทะลุได้ <laughs> บ้าบอมาก โอเค พามา ชิบชิบ โอเค โอเคสวย นี่ออกสวย โดดหลบสวย จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ ขึ้น สวย วิอะไรอะกลมๆเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไงเนี่ย โอ้ กะจังหวะพลาดนี่เราตัวแตกกันเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยเกือบโดน ใจเย็นใจเย็น โอเค เอา อ่านะครับผมอ่าขอมาแจ้งปัญหานะจ๊ะก็คือผมนั้นเล่นจบไปแล้วเนาะแล้วก็ตอนที่ตัดคลิปเนี่ยมาดูแล้วแบบคลิปมันหายเฉยเลยนะครับตอนที่ชนะบอสได้นะฮะอันนี้ไม่ได้แถนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้นะครับคือภาพยืนยันเนาะมันเป็น achievement นะครับก็คือแบบว่ากลับบ้านเสร็จแล้วเนาะ ก็ได้ achievement อันนี้มานะจ๊ะนั่นแหละ อันนี้นะครับผมก็คืออ่า เครดิตนะครับจากช่องนี้เลยนะครับผมผมไปเอาจุดจบมาเนาะ จุดจบเหมือนจะมี ending เดียวก็ถือว่าโชคดีไปนะจ๊ะ เนี่ยเขาก็จะหลบสายฟ้านะครับเหมือนที่ผมทำเลยไอ้ที่จริงผมเล่นผมก็ประมาณนี้แหละนะ โอเคเขาก็หลบเนาะ ตรงนี้อืมเกือบพลาดนะเกือบพลาด นี่ต้องไวนิดนึงนะฮะ นี่โอ้โห ตึงมากครับตึงมาก แล้วตรงนี้เขาก็ไปเลยตรงนี้รอดมาได้ไงไม่รู้เฟี้ยวจัดนะฮะ อ่าแล้วก็ยิงไปตูม อ่านะครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าอ่าทำไมถึงทำแบบนี้เนาะ เพราะว่าอ่าพวกมนุษย์อ่ะควรจะสูญสิ้นไปอะไรประมาณนี้ฮะก็เหมือน เรานะฮะมนุษย์เนี่ยขึ้นไปบนดวงจันทร์แล้วเปิดเหมือนไปเจอกับ คุณดราก้อนบอลนะฮะแล้วแบบว่าทดลอง อะไรประมาณนี้นะครับทำให้เขาแบบว่าไม่ชอบมนุษย์เนาะอ่า แล้วก็กระโดดตามไป จึ๊บ โอเคแล้วก็มาถึงจุดจบนะฮะ ก็จะเดิน จิบจับจิบจับไปหาเขานะฮะ เออซัม นะครับแล้วตรงนี้เขาก็บอกว่าทำไมถึงตามเขามานะครับ แล้วก็ เขานะฮะเจอความเจ็บปวดเนาะโดนมนุษย์ทดลองนะฮะแล้วก็หนีเขาไปแล้วเขาจะบอกว่าเออนายก็คงเจอความเจ็บปวดเหมือนกันสินะแล้วก็เลยอ่าดูความทรงจำเราไปเนาะเพื่อจะลบความทรงจำแต่ปรากฏว่า เราน่ะอ่าถูกมนุษย์นะฮะปฏิบัติเนาะเป็นแมวอะไรแบบนี้ตัวเจ้าทาสนั้นปฏิบัติอย่างดีแล้วเขาก็บอกว่า เอ๊ะทำไมไม่เหมือนสิ่งที่เขาแบบว่าได้พบเจอเลย เนาะแล้วเขาก็ แบบว่าอืมถ้าเป็นอย่างนี้นะก็ นายอยากกลับไปจริงๆหรือเพราะว่า กลับไปอ่ะก็เหมือน เหมือนเราตายไปแล้วเนาะแต่ถ้าอยู่ที่เนี่ยก็จะแบบว่าอยู่ได้ตลอดไปอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับแล้วสุดท้ายนะครับเขาก็พาเรากลับมานะครับเป็นความปรารถนาของเราเองแล้วก็จะมาเจอเหมือน เป็นอ่าเจ้านายนะครับผมของเราเนาะ เหมือนกับในรูปเลยที่อาบน้ำนะถ้าใครยังจำได้นะจ๊ะ นี่นะฮะ อ่าเขาก็นอนอยู่เนาะ นี่แล้วก็เหมือนเป็น อ้อยุงกัด หลุมศพนะฮะแล้วแบบว่า เราก็แบบว่าเหมือนจะจากไปแล้วเนาะเขาก็บอกว่า เออเนี่ยนะ นายน่ะ มีอ่าเจ้าของที่ดีจริงๆเลยนะที่คอย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาใจใส่ดูแลเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เขายัง เออ ลืมว่ายังไม่ได้ถามชื่อของเราเลยนะครับ เพราะว่าไม่เป็นไรหรอก แล้วไว้เจอกันใหม่นะ เจ้าเหมียว นิรนาม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จบนะครับผม อ่า โอ้ย พูดพากเร็วไปหรือเปล่า โอเค แล้วก็จบนะครับ สำหรับซีรีส์นี้ไปเนาะ โอเคนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับซีรีส์นี้ก็เกิดอุบัติเหตุมากมายนะจ๊ะ ทั้งตัวขี้เกียจกัดกิน ทั้งอะไรต่างๆนานาปัญหานะจ๊ะ <laughs> ก็หวังว่าซีรีส์น่าจะผมจะทำให้ดีกว่านี้นะครับผมก็เราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ รักทุกคนนะครับผม แล้วสำหรับซีรีส์นี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ถึงจะไม่ซึ้งสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงท้ายขาดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามด้วยนะจ๊ะ และทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย